สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรียนคุณครูที่เคารพและก็สวัสดีเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ทุกคนนะครับ วันนี้พวกเราก็มานำเสนอเกี่ยวกับลิลิตตะเลงพ่ายนะครับ ก็เชิญรับชมได้เลยครับ ตอนที่1นะครับก็คือเหตุการณ์ทางกรุงหงสาวดีครับ เนื้อเรื่องย่อก็คือกรุงหงสาวดีทราบข่าวว่าพระมหาธรรมราชาพระมหากษัตริย์ของไทยทรงสิ้นพระชนม์พระโอรสคือสมเด็จพระนเรศวรขึ้นครองราชย์แทน แต่กรุงหงสาวดีคิดว่าโอรสทั้งสองอาจจะทะเลาะวิวาทกัน เพื่อแย่งชิงพระราชสมบัติกัน จึงควรแก่การยกทัพไปดูลาดเลาเพื่อทำการแย่งชิงราชสมบัติ หรือแย่งชิงบ้านเมืองครับ จึงทรงให้พระมหาอุปราชาเตรียมทัพจำนวน 500,000 คนยกไปตีกรุงศรีอยุธยา แต่พระมหาอุปราชากราบทูลว่าโหรทำนายว่าศึกครั้งนี้จะทำให้ตนชะตาขาดครับ พระเจ้าหงสาวดีจึงกล่าวประชดว่าถ้าเจ้าเกิดความกลัวเคราะห์ร้ายที่จะเกิดขึ้น ก็อย่าไปรบเลย แต่ให้เอาผ้านุ่งของผู้หญิงมานุ่งเสีย พระมหาอุปราชารู้สึกเสียหน้าจึงรีบยกทัพไปโดยทันที โดยเกณฑ์พลจากเชียงใหม่และเมืองจีนต่างๆ มาช่วยดังนั้นพระองค์ก็เสด็จเข้า หลังจากนั้นพระองค์จึงเสด็จเข้าห้องไปเพื่อลาพระนางสนมด้วยความอาลัย
วิเคราะห์ลักษณะคำประพันธ์ตอนที่ 1 ประกอบไปด้วย ร่ายสุภาพ โคลงสองสุภาพ โคลงสามสุภาพ และโคลงสี่สุภาพค่ะ วิเคราะห์ตัวละครและลักษณะนิสัยของตัวละคร พระเจ้ากรุงหงสาวดี นันทบุเรง กษัตริย์พม่าของโอรสบุเรงนอง ดำรงตำแหน่งอุปราชาในสมัยบุเรงนอง ได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากบิดา ทรงหวังที่จะสร้างความยิ่งใหญ่เหมือนกับพระราชบิดา แต่ก็ทรงไม่สำเร็จ สุดท้ายถูกลอบวางยาพิษจนสิ้นพระชนม์ พระมหาอุปราชา โอรสของนันทบุเรง ดำรงตำแหน่งอุปราชาในสมัยของนันทบุเรง ชื่อเดิมชื่อ มังสามเกียรติ หรือมังกยอชวา เป็นเพื่อนเล่นด้วยกันกับพระนเรศวร ในสมัยที่พระองค์ประทับอยู่ที่กรุงหงสาวดี ทรงทำงานสนองพระราชบิดาหลายครั้ง โดยเฉพาะการสงคราม และได้ถวายงานครั้งสุดท้ายในการยกทัพ 500,000 มาไทย และสิ้นพระชนม์ในการทำยุทธหัตถีกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วิเคราะห์ตัวละครและลักษณะนิสัยของตัวละครเพิ่มเติม พระเจ้าหงสาวดียึดถือในอำนาจมักใหญ่ใฝ่สูง ดังบทประพันธ์ ควรญาติพลไปเยือน เตือนประยุทธ์เอาเปรียบแม้นไป่เปรียบ เป็นทิโจมจู่ยี่ยำพบ พระมหาอุปราชารักตัวกลัวตาย ไม่ยอมเสียหน้า รักษาบ้านเมือง ดังบทประพันธ์ บุตรท่านยินก้อก้อย ค่อยผู้ข้าบาทบง โหรควรทำนายทายพระเคราะห์ถึงฆาต องค์อุปราชยินสาร แสนอัปประมาณมาดมวลนวลพระพักตร์ ผ่อนเพือด เลือดสลบหมดล้ำ ช้ำกมลหมองมัว กลัวพระ อาชญายอบ น้อมประนตบทมูล ทูลล่าไท้ลีลาศ ก็ประกาศเกณฑ์พล พระนเรศวรเก่งกล้าหาญ ดังบทประพันธ์ เจ้าอยุธยามีบท ล้วนยงยุทธเชี่ยวชาญ หาญหักศึกบ่มิย่อ ต่อสู้ศึกบ่มิหย่อน วิเคราะห์โวหารภาพพจน์ สัญลักษณ์ กานตะกองกอดแก้ว แก้ว หมายถึงนางสนม จำใจจรจากสร้อย สร้อย หมายถึงนางสนม ภูบาลเอื้ออำนวย ภูบาล หมายถึงพระเจ้านันทบุเรง อติพจน์ อวยพระพรเลิศล้น วิเคราะห์รสวรรณคดี กานตะกองกอดแก้ว เตรียมจักร้างรถแคล้ว คาดเค้าคราสมร จำใจจรจากสร้อย อยู่แม่อย่าละห้อย ฮ่อนช้าคืนสมแม่แล บทประพันธ์นี้เป็นรสวรรณคดีประเภท สลปาปังคพิสัย คือ รสแห่งความโศกเศร้า
ตอนที่2ครับก็คือพระมหาอุปราชาทรงรำพันถึงนางเนื้อเรื่องย่อนะครับ เสด็จมาลำพังเพียงองค์เดียวเปล่าเปลี่ยวและน่าเศร้านัก เมื่อทรงชมต้นไม้และดอกไม้ที่ทรงพบเห็นระหว่างทาง ก็ค่อยเบิกบานพระทัยขึ้นมาบ้าง แต่ก็ไม่วายคิดถึงนางสนมกำนัลทั้งหลาย ทรงเห็นต้นสลัดใดทรงดำริว่าเหตุใดจึงต้องจากน้องมานอนป่า มาเพื่อทำสงครามกับข้าศึก เห็นต้นสละที่ต้องสละน้องมาเหมือนชื่อต้นไม้ เห็นต้นระกำที่ชื่อต้นไม้ช่างหน้าเหมือนพี่แท้ๆ ต้นสายหยุดเมื่อสายก็หมดกลิ่น แต่ใจพี่แม้ยามสายก็ไม่คลายรักน้อง กี่วันกี่คืนที่จากน้องพี่มีแต่ความทุกข์คิดถึงน้องทุกค่ำเช้า ไม่รู้ว่าจะหยุดรักน้องได้อย่างไร
วิเคราะห์ลักษณะคำประพันธ์ตอนที่สอง เป็นประเภทโคลงสี่สุภาพ วิเคราะห์ตัวละครและลักษณะนิสัยของตัวละคร พระมหาอุปราชาทรงติดภรรยา ดังคำประพันธ์ พางคะนึงนุชน้อย แน่งเนื้อนวลสงวน วิเคราะห์โวหารภาพพจน์ สัญลักษณ์ สลัดใด ใดสลัดน้อง แหงนนอน ไพลือ เพราะเพื่อมาลานลอนเลิกไส สละสละสมร เสมอชื่อไม้นา นึกระกำนามไม้แม่นแม้นทรวงเรียม วิเคราะห์รสวรรณคดี สายหยุดหยุดกลิ่นฟุ้งยามสาย สายบ่หยุดเสน่ห์หายห่วงเศร้า กี่คืนกี่วันวาย วางทเวศลาแม ถวิลทุกข์ขวบค่ำเช้าหยุดได้ฉันใด เป็นรสวรรณคดีประเภทสลปาปังคพิสัย คือ รสแห่งความโศกเศร้า
ตอนที่3นะครับก็คือลางร้ายของพระมหาอุปราชา เนื้อเรื่องย่อก็คือ พระมหาอุปราชาฝืนความทุกข์ของตนยกทัพมาถึงณพนมทานเมืองกาญจนบุรี เห็นบ้านเมืองว่างเปล่าไม่มีผู้ใดออกมาสู้รบ จะจับคนไทยมาสอบถามก็ไม่มีเลยแม้แต่สักคนเดียว จึงรู้ว่าคนไทยทราบข่าวและหลบหนีไปหมดแล้ว พระมหาอุปราชาจึงยกทัพเข้าไปในเมือง แล้วยกทัพไปยังตำบลพนมทวน พระมหาอุปราชาทรงตกพระทัยและทรงให้โหรทำนาย โหรทราบถึงลางร้ายแต่ไม่กล้ากราบทูลตามความจริง แต่กลับทำนายว่าเหตุการณ์เช่นนี้ ถ้าเกิดในตอนเช้าไม่ดี แต่ถ้าเกิดในตอนเย็นจะได้ลาภและจะชนะศึกครั้งนี้ ที่ให้เหตุที่ให้โหรทำนายนะครับ เนื่องจากตอนที่ยกทัพไปจะเกิดพายุเวรัมพานะครับ พระมหาอุปราชาจึงตกพระทัยหลังจากนั้นก็ให้โหรมาทำนายครับ ก็โหรก็ทำนายดังที่พูดไปข้างต้นเมื่อกี้ครับ
วิเคราะห์ลักษณะคำประพันธ์ บท 3 นะคะ แต่งแบบโครงสี่สุภาพ วิเคราะห์ตัวละครและลักษณะนิสัยของตัวละคร ในเรื่องในบท 3 เนี่ยจะเจอพระมหาอุปราชาค่ะ ท่านทรงเชื่อในเรื่องของโชคลาง ดังคำประพันธ์ พระพันเห็นเหตุไซเสี่ยวดวงแดเอยถนัดดั่งภูผาหลวงตกต้อง กระหมากระเหม็นซวง สันซีดพักนา หนักหฤทัยท่านร้องเรียกให้โหนทาย ในคำประพันธ์นะคะ มีประโยคที่ว่าเรียกให้โหนทาย พวกเราก็เลยคิดว่าท่านพระมหาอุปราชาเนี่ยเชื่อในเรื่องของโชคลางค่ะ วิเคราะห์โวหารภาพพจน์ บท 3 ก็จะเจออุปมาโวหารนะคะ ดังคำประพันธ์ พระพันเห็นเหตุไซเสี่ยวดวงแดเอยถนัดดั่งภูผาหลวงตกต้อง กระหมากระเหม็นซวง สันซีดพักนา หนักหฤทัยท่านร้องเรียกให้โหนทายคำที่บ่งบอกถึงอุปมาโวหารนะคะ ก็คือถนัดดั่งภูผาหลวงค่ะ วิเคราะห์รสวรรณคดีนะคะ ก็จะเจอสารปังคพิสัยค่ะ ก็คือ แสดงถึงความเศร้าโศกนะคะ ของพระมหาอุปราชาค่ะ
ครับ ตอนที่ 4 ก็คือพระมหาอุปราชาทรงรำพึงถึงพระราชบิดา เนื้อเรื่องย่อก็คือ พระองค์อดที่จะหวั่นไหวในพระทัยไม่ได้ ด้วยความเกรงกลัวที่จะพ่ายแพ้ข้าศึก ด้วยความหมกมุ่นในพระทัยก็ทรงระลึกถึงพระราชบิดาว่า ถ้าพระองค์เสียโอรสให้แก่ข้าศึกจะต้องเสียใจใหญ่หลวง เพราะเปรียบเสมือนพระองค์ถูกตัดพระพาหาทั้งสองข้างเลยทีเดียว การรบกับพระนเรศวรใครก็อาจที่จะต่อสู้ได้ เสียดายแต่แผ่นดินมอญจะต้องพินาศ เพราะไม่มีใครอาจต่อสู้ทานได้ สงสารพระราชบิดาที่จะต้องเปล่าเปลี่ยวพระทัย ทั้งสองพระองค์ก็ชราภาพมากแล้ว เกรงจะพ่ายแพ้เสียทีกับชาวสยาม สงครามครั้งนี้หนักใจนัก เรารู้สึกหนาวเหน็บอยู่ในใจ ลูกตายใครจะเก็บผีไปให้ คงจะถูกทิ้งอยู่ไม่มีใครเผา พระองค์จะอยู่ในพระนครแต่ลำพัง พระองค์เดียว ไม่มีใครเป็นคู่ทุกข์ริเริ่มสงครามเพียงลำพังได้อย่างไร พระองค์คงจะต้องคับแค้นพระทัยเป็นอย่างยิ่งครับ
วิเคราะห์ลักษณะคำประพันธ์สำหรับบท 4 นะคะ ใช้แต่งแบบโครงสี่สุภาพ วิเคราะห์ตัวละครและลักษณะนิสัยของตัวละครค่ะ ในบท 4 เนี่ยก็จะเจอพระมหาอุปราชานะคะ ท่านเนี่ยทรงกังวลใจนึกถึงพระราชบิดาค่ะ ดังคำประพันธ์ อ้าจอมจักรพันผู้เพ็ญยศ แม้พระเสียเอารถแก่เสี้ยน จากเจ็บอุระระทด ทุกใหญ่หลวงนา ถนัดดั่งพาหาเฮี้ยน หันกลิ้งไกลองค์ ประโยคที่บอกว่าท่านนึกถึงพระราชบิดานะคะ กลัวว่าพระราชบิดาเนี่ยจะทุกข์ใจก็คือจากเจ็บอุระระทดทุกข์ใหญ่หลวงนาค่ะ วิเคราะห์โวหารภาพพจน์นะคะ ในบท 4 ก็จะเจออุปมาโวหาร ดังคำประพันธ์ อ้าจอมจักรพันผู้เพ็ญยศ แม้พระเสียเอารถแก่เสี้ยน จากเจ็บอุระระทดทุกใหญ่หลวงนา ถนัดดั่งพาหาเฮี้ยน หันกลิ้งไกลองค์ ประโยคที่บ่งบอกถึงอุปมาโวหารก็คือ ถนัดดั่งพาหาเฮี้ยนค่ะ และโวหารภาพพจน์ที่เจออีกอันหนึ่งก็คืออุปลักษณ์โวหารค่ะ ดังคำประพันธ์ สงครามครานี้หนักใจเจ็บใจนา เรียมเร่งเหนงหนาวเหน็บอกโอ้ ลูกตายหรือใครเก็บ ผีฝากพระเอย ผีจักเท้งที่โพลที่เพลใครเผา วิเคราะห์รสวรรณคดี บท 4 นะคะ จะเจอสารปังคพิสัยก็คือรสแห่งความโศกเศร้า ดังคำประพันธ์ สะเทินสะทกแท้ ไทยทวินอยู่เฮย หรือไข้คายใจจิน จืดสร้อย คำหนึ่งนฤบดินทร์บิตุเรศ พระแฮ พระเร่งลาละห้อย พระเวทให้โหยหาค่ะ
เครับสำหรับตอนที่ 5 ก็คือ พระสุบินและพระนิมิตของสมเด็จพระนเรศวร เนื้อเรื่องย่อก็คือ เทวดาแสดงให้เห็นเป็นสังหรณ์ในฝัน ว่ามีน้ำท่วมป่าสูงทางทิศตะวันตก เป็นแนวยาวสุดพระเนตร และพระองค์ทรงลุยกระแสน้ำอันเชี่ยวและกว้างใหญ่นั้นจะ ก็เจอกับจระเข้เข้าตัวใหญ่โถมปะทะและจะกัดพระองค์ จึงเกิดการต่อสู้กัน พระองค์ทรงใช้พระแสงดาบนั้น ถูกจระเข้ตาย ทันใดนั้นสายน้ำก็แห้งเหือดไป พอตื่นบรรทมท่าน โหราจารย์ทำนายสุบินนิมิตทันที พระโหราธิบดีทำนายพยากรณ์ว่าพระสุบินครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะเทวดาสั่งหอนให้ทราบเป็นใน น้ำซึ่งไหลท่วมป่าทางทิศตะวันตก หมายถึงกองทัพของมอญจระเข้คือพระมหาอุปราชา การทำสงครามครั้งนี้จะเป็นการใหญ่ ขนาดถึงได้กระทำยุทธหัตถีกัน การที่พระองค์เอาชนะจระเข้ได้ แสดงว่าศัตรูของพระองค์จะต้องสิ้นชีวิตลงด้วยพระแสงคอเงาและที่พระองค์ทรงกระแสน้ำนั้น หมายความว่าพระองค์จะลุกไล่บุกฝ่าไปในหมู่ข้าศึกจนข้าศึกแตกพ่ายไปไม่อาจจะต้านทานพระบรมเดชานุภาพได้ เมื่อได้ฟังคำพยากรณ์ก็เกษมสำราญ ทรงสรรเสริญและนมัสการอธิษฐานให้พระบรมสารีริกธาตุนั้นบันดาลให้พระองค์ชนะข้าศึกในครั้งนี้ครับ
ข้อลักษณะคำประพันธ์นะคะ ในตอนที่ 5 นะคะ เราก็คือใช้โครงสี่สุภาพนะคะ ต่อไปก็คือวิเคราะห์ตัวละครและลักษณะนิสัยของตัวละครนะคะ ในตอนนี้นะคะก็คือเจอตัวละครที่ว่าพระนเรศวรนะคะ ที่ว่าตอนนั้นก็คือมีความมั่นใจในการสู้รบในครั้งนี้นะคะ ที่ว่าดังคำประพันธ์สองขัดยายุทธยาตา ยังเกยราชหอทัพ ขุนคดคับช้างเทียม ทวยหารเพียบแผ่นภูดูมหิมาดาดา สารพาดพร้อมโดยขบวนองค์อดิศวรสองกษัตริย์ คอยนฤคัตพิชัย บัดเดียวไทย ทฤษฎีพระศรีสารีริ บรมธาตุไข่โอภาสโสภิต ช่วงชวลิตพังยศ ส้มเกี้ยงกลลุกอง ฝ่องฟ้าฝ้ายทักษิณผินแวดวงตรงทัพ นับคำรบสามค่า เป็นทักษิณาวาตเวียนไหวชวัดเฉวียนอัมพร ผ่านไปอุดรโดยดาว พางบพิษโถเท้า ท่านดังสดุดีอยู่นา ในตัวละครครั้งนี้นะคะ ที่ว่าพระนเรศวรมีความมั่นใจในการสู้รบนะคะ หนูก็คิดว่าเป็นท่อนที่ว่าฝ่องฟ้าฝ้ายทักษิณผินเวดวงตรงทัพนับคำรบสามคาบเป็นทักษิณาวันตะเวียนเพราะว่ามันก็คือการสู้รบนะคะ ที่ว่าตรงทำนับคำรบสามค่าค่ะ ต่อไปนะคะก็คือ วิเคราะห์วูหารภาพพจน์นะคะในตอนนี้ก็คือเราใช้อุปมาวูหารนะคะในคำประพันธ์ที่ว่าคือทัพอาริราไม่ยหมูนี้หนาสมดังรักฝันไทยทาเรศนั้นอย่าเนงก็คือในที่ใช้อุปมาวูหารนะคะก็คือคำว่าสมดังรักฝันไทยค่ะ
ตอนที่ 6 ก็คือ ช้างทรงสมเด็จพระนเรศวรและพระเอกาทศรถฝ่าเข้าไปในกองทัพข้าศึกครับ เนื้อเรื่องย่อก็คือ สมเด็จพระนเรศวรและพระเอกาทศรถทรงเคลื่อนพลตามเกศนาคตามตำราพิชัยสงคราม จนปะทะเข้ากับกองข้าศึก ช้างพระที่นั่งทั้งสองคือ พระเจ้าชัยยานุภาพและเจ้าพระยาปราบไตรจักรได้สดับเสียงฆ้องกลองและเสียงปืนของข้าศึก ก็ส่งเสียงร้องด้วยความคึกคะนองเพราะกำลังตกมัน ควานบังคับไว้ไม่อยู่ มันวิ่งไปโดยเร็วจนทหารในกองตามไม่ทัน มีแต่กลางช้างและควานช้างสี่คนเท่านั้นที่ตามเสด็จไปด้วย จนเข้าไปใกล้กองหน้าของข้าศึก ช้างศึกได้กลิ่นมัน ก็พากันตกใจหนีปะทะเข้ากับพวกที่ตามมาข้างหลัง ช้างทรงไล่แทงช้างของข้าศึกอย่างเมามัน ทหารพม่าก็ล้มตายเป็นจำนวนมาก ข้าศึกยิงปืนเข้าใส่แต่ไม่ถูกช้างทรง การต่อสู้แบบตะลุมตุมบอนจนฝุ่นตลบมองหน้ากันไม่เห็นเหมือนกับเวลากลางคืน สมเด็จพระนเรศวรจึงตรัสประกาศแด่เทวดาทั้งหลายบนสวรรค์ทั้ง 6 ชั้น และพระพรหมทั้ง 16 ชั้นว่า ที่พระองค์ท่านมาประสูติเป็นพระมหากษัตริย์ครองราชสมบัติ ก็ด้วยหวังจะทำจัดให้ ทนุบำรุงศาสนาและพระรัตนตรัยให้เจริญรุ่งเรือง เหตุใดเหล่าเทวดาจึงไม่บันดาลให้ท้องฟ้าสว่างมองเห็นข้าศึกได้ชัดเจน พอดำรัสจบไม่นานก็เกิดพายุใหญ่พัดหอบเอาฝุ่นและควันหายไป ท้องฟ้าสว่างดังเดิมมองเห็นสนามรบได้ชัดเจน พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นพระมหาอุปราชา ช้างประทับยืนอยู่ใต้ต้นไม้ข่อย มีทหารห้อมล้อมและตั้งเครื่องสูงครบครัน ทั้งสองพระองค์ทรงใส่ช้างเข้าไปหาด้วยพระพักตร์ที่ผ่องใส ไม่เกรงกลัวแม้แต่น้อย ข้าศึกยิงปืนไฟเข้ามาก็ไม่เกรงกลัวครับ
วิเคราะห์ลักษณะคำประพันธ์นะคะ ในตอนที่ 6 ก็คือใช้โครงสีสุภาพนะคะ ต่อไปก็คือวิเคราะห์ตัวละครลักษณะนิสัยของตัวละคร ในตอนที่ 6 นะคะ เราก็เจอพระนเรศวรนะคะ ที่ว่าตอนนั้นก็คือพระนเรศวรทรงเก่งฉลาดมีไหวพริบในการสู้นะคะ ประพันธ์ที่ว่าส่งสุริยาพงผ่านล่าขับคาเชตบ่ายหน้าแขกเจ้าจอมตะเลงแลนาไปเกรงประพาสเท่าเผาพักท่านผ่องลือเศร้า สู่เสียนไปหนี หน้านา ภัยรีเร่งสาดส่องสมปืนไฟไปต้องตื่นเต้าแตกฉานก็คือในตอนนี้นะคะหนูว่าน่าจะเป็นท่อนที่ว่าไผ่รีเร่งสาดส่องสมปืนไฟไปต้องตื่นเต้าแตกฉานนะคะ ที่ว่าพระนเรศวรทรงเก่งฉลาดมีไหวพริบในการสู้รบค่ะก็คือท่อนสุดท้ายนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือวิเคราะห์วูหารภาพพจน์นะคะ ในตอนนี้ก็คือเราใช้นามนัยนะคะ โดยที่ว่าโดยแขวงคว้าทิศเท้า ทฤษฎีแลนา บัตทะเห็นขุนกรีหนึ่งไส้ แถลงฉัดจตุพิรี เหลี่ยงข้างคูเอย หนแห่งฉายาไม้ข่อยชี้ เชิญนามนะคะ ต่อไปนะคะก็คือวิเคราะห์รสวรรณคดีนะคะ ในตอนนี้ก็คือใช้พิโรธวาทังนะคะ ก็คือการที่สมเด็จพระนเรศวรตัดพ้อต่อเทวดานะคะ ว่าทำไมไม่บรรดาพรที่สมเด็จพระนเรศวรขอไว้นะคะ ก็คือเหมือนว่าพระนเรศวรมีความโกรธเทวดานิดหน่อยค่ะ
ครับสำหรับตอนสุดท้ายนะครับก็คือตอนที่ 7 ก็คือตอนยุทธหัตถีและชัยชนะของไทยครับ เนื้อเรื่องย่อก็คือ สมเด็จพระนเรศวรมีพระราชดำรัสอันไพเราะไม่มีสุรเสียงขุ่นแค้นพระทัยเลยแม้แต่น้อยว่า ผู้ทรงเป็นใหญ่แห่งประเทศมอญพระเกียรติยศเลื่องลือไปไกลทั่วทั้ง10ทิศข้าศึกได้ยินก็เกรงกลัวพระบรมราเดชานุภาพ ไม่กล้าสู้รบพากันหนีไป พระเจ้าผู้ที่ปกครองประเทศอันยิ่งใหญ่สมบูรณ์ เป็นการไม่สมควรเลยที่พระเจ้า พี่ประทับอยู่ใต้ร่มไม้ เชิญพระองค์เสด็จมาร่วมทำยุทธหัตถีร่วมกัน เพื่อแสดงเกียรติไว้ให้เป็นที่ปรากฏ ต่อจากเราทั้งสองไม่มีอีกแล้ว การรบด้วยการชนช้างจะถึงที่สุดเพียงนี้ ต่อไปจะไม่ได้พบอีก การที่กษัตริย์ทำยุทธหัตถีกัน ก็คงมีแต่เราสองพี่น้อง ตราบชั่วฟ้าดินสลาย การทำยุทธหัตถีก็เปรียบประดุจการเล่นที่รื่นเริงของพระมหากษัตริย์ เพื่อให้ชมเล่นเป็นขวัญตาแก่มนุษย์จนถึงเมืองสวรรค์ ขอทูลเทวดาและพรหมทั้งปวงมาประชุมในสถานที่นี้ เพื่อชมการทำยุทธหัตถี ผู้ใดเชี่ยวชาญกว่า ขอทรงอวยพรให้ผู้นั้นได้รับชัยชนะ หวังจะให้พระเกียรติยศในการรบครั้งนี้ดำรงอยู่ชั่วฟ้าดิน ว่ากษัตริย์ทั้งสองพระองค์ได้กระทำสงครามกัน ใครรู้เรื่องนี้ก็จะได้ยกย่องสรรเสริญกันตลอดไป เมื่อสมเด็จพระนเรศวรได้ตรัสพรรณนาดังนั้น พระมหาอุปราชาได้ทรงสดับก็บังเกิดขัตติยะมานะกล้าหาญขึ้น รีบใส่ช้างเข้าต่อสู้โดยเร็วด้วยความกล้าหาญ ช้างทรงของผู้เป็นใหญ่ทั้งสองพระองค์ เปรียบเหมือนช้างเอราวัณและช้างคีรีเมฆอันเป็นพาหะของ วัสดีมาร ต่างสายเสียนและหงายงาโถมแทงขู่ขวักไขว่สองกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่งามเลิศล้ำน่าชมยิ่งนัก ประหนึ่งพระอินทร์และไพจิตตาสูรทำสงครามกัน หรือไม่ก็เหมือนพระรามรบกับทศกัณฐ์กษัตริย์อื่นในทุกประเทศและทุกทิศไม่เสมอเหมือน กษัตริย์แห่งกรุงสยามก็สามารถต้านพระมหาอุปราชาได้ ทั้งสอง ไม่เกรงกลัวกันเลย และไม่ได้ลดความห้าวหาญลงแม้แต่น้อย พระหัตถ์ก็ยกพระแสงคอง้าวขึ้นกวัดแกว่งตราบ แบบฉบับ ช้างทรงสมเด็จพระนเรศวรโถมเข้าใส่ไม่ทันตั้งหลักตั้งตัว ช้างทรงของพระมหาอุปราชา ได้ล้างใช้งาทางคู่คำคางพระเจ้าพญาชัยยานุภาพแงนสูงขึ้นจึงได้ทีถนัด พระมหาอุปราชาเห็นเป็นโอกาสจึงเงื้อพระแสงงอกคอง้าวจ้วงฟันอย่างแรง แรงร้าว กับจักหมุน แต่สมเด็จพระนเรศวรทรงเบี่ยงพระมาลาหลบพร้อม ใช้พระแสงคอง้าวฟันเสียทันที อาวุธของพระมหาอุปราชาจึงไม่ถูกพระองค์ ทันใดนั้นช้างทรงสมเด็จพระนเรศวร สะบัดได้ล่างจึงใช้งางัดคอช้างพระมหาอุปราชาจนหงาย ช้างของพระมหาอุปราชาเสียท่าต้องถอยหลัง พลาดท่าการรบ สมเด็จพระนเรศวรจึงเงื้อพระแสงคอง้าวฟันถูกพระมหาอุปราชา ที่พระอังสาขวาขาดสะพายแล่ง พระอุระของพระมหาอุปราชาถูกฟันจนเป็นรอยแยก พระวรกายก็เอนซบอยู่บนคอช้างเป็นที่น่าสลดใจ สิ้นพระชนม์แล้วได้ไปสถิตในแดนสวรรค์ครับ
วิเคราะห์ลักษณะคำประพันธ์ตอนที่ 7 นะคะ เป็นสลับกันระหว่างร่ายสุภาพกับโคลงสี่สุภาพค่ะ วิเคราะห์ตัวละครและลักษณะนิสัยของตัวละครนะคะ ในตอนที่ 7 จะพบตัวละครคือสมเด็จพระนเรศวร ซึ่งวิเคราะห์ตัวละครเนี่ยก็จะมีความเป็นผู้นำ และก็มีกลยุทธ์ในการพูดทำศึกสงครามค่ะ ดังคำประพันธ์พระพี่พระผู้พานพบบุตรดมเอยไปชอบเชษยืนหยุดร่มไม้ เชิญราชร่วมคุชยุทธเผยเกียรติไว้แฮ สืบกว่าสองเราไซสุดสิ้นรือมี ตัวละครต่อไปนะคะก็คือพระมหาอุปราชา มีความกล้าหาญไม่ชอบให้ใครดูถูก ดังคำประพันธ์ดำเนินพจน์พรากพร้องพรรณนา องค์อัครอุปราชาท่านแจ้ง ก่อเกิดขัตติยมาณนึกหาญเฮย ขับคดเข้ายุทธแย้งด่วนด้วยโดยถวิล วิเคราะห์โวหารภาพพจน์นะคะ อุปมา งามสองสุริยราชล้ำเลิศพิษนาพ่อ ภาคพัชรินทร์ไพจิตรศึกสาร ลือรามเริ่มรินนฤทธิ์รบราบแลรือ ทุกเทศทุกทิศอ้าอึนไทยไปเทียม อุปลักษณ์ก็คือ หัสดินปิ่นทเนศไทยโททรง คือสมิทธิมาตรงหนึ่งอ้าง หนึ่งคือคิริ เมฆขมงคนละอาจมานเอย เสียนสายไงงาคว้าง ไขว่แคว้งแทงโถม แล้วก็สวรจนีเป็นบทชมโฉมนะคะ เป็นการชมความขัตติยะกล้าหาญและการเป็นนักรบของ พระมหากษัตริย์ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ